สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้พามาดู ทีวีเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น ทีวีสีนะครับคลิปที่แล้วก็จะเป็น Family ขาวดำนะครับคราวนี้มาเป็นทีวีสีนะครับทีวีสีตัวนี้ยี่ห้อ Toyota นะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชม คงน้อยคนนะครับที่จะเห็นก็คือ Toyota เขาแถมมากับรถยนต์นะครับรถยนต์ไม่รู้รุ่นไหนนะครับไม่รู้รุ่นไหนหน้าจอ 6-7 นิ้วนะครับเนี่ย6 นิ้วประมาณนี้นะครับ6 นิ้วนะครับ รุ่นนี้ก็คือ ชื่อรุ่นของมันก็คือเขียนว่า CTV 600 นะครับ CTV 600คราวนี้ก็คือรุ่นนี้มัน พิเศษตรงที่ว่า มันใช้ในรถยนต์นะครับใช้ในรถยนต์ซึ่งมันจะมีหม้อแปลงนะครับมีหม้อแปลง ท่านผู้ชมสังเกตว่าหม้อแปลงเขา บอกว่า 13.5 โวลต์ 1.7 แอมป์นะครับ ดูขั้วด้วยนะครับขั้วเห็นไหมครับด้านในเป็นขั้วบวกนะครับอันนี้คือหม้อแปลงอะแดปเตอร์เขา ก็คือหม้อแปลงนี่ เขาจะให้ใช้ในบ้านนะครับในบ้าน แต่ว่า ไฟทำไมไฟ 13.5 โวลต์ เนื่องจากว่าในรถยนต์นะครับเวลาเรา เร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่อง ไดชาร์จมันจะออกไฟมันจะออกมา ประมาณ 13.8 โวลต์นะครับสูงสุดนะครับเขา ก็เลยต้องทำรุ่นนี้ให้รองรับไฟได้ที่ 13.5 โวลต์ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า ทีวีเล็กส่วนใหญ่นะครับมันจะใช้ 12 โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทีวีสีนะครับมันจะใช้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กับรุ่นนี้นะครับ ต้องอย่างน้อยประมาณ2แอมป์เลยนะครับถ้าใช้ที่บ้านนะครับถ้าเราซื้อหม้อแปลงทั่วไปนะครับไม่ใช่มันมากับตัวมันนะครับอย่างตัวนี้มันมากับมันใช่ไหมครับแต่ถ้าเราซื้อแยกเนี่ยเราต้องใช้ประมาณ2แอมป์ไม่งั้นไม่พอนะครับไฟไม่พอนะครับ ทำให้หม้อแปลงเนี่ยร้อนฉึ่งเลยนะครับแล้วก็พังได้ง่ายๆนะครับ อันนี้รูปนะครับรูปหน้าตามันนะครับ สำหรับรุ่นนี้มันจะไปตรงกับ ทีวี อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Family พูดง่ายๆคือ Toyota น่าจะไปสั่งผลิตแบบ OEM นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ Family นะครับ นี่นะครับมันจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยเท่ากันทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ อะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับ คราวนี้ผมมี2ตัว ผมก็เลือกที่จะซ่อมตัวโน้นนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับแต่ว่าไว้เป็นอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้นะ Family นะครับตัวนี้ มันสามารถเอามาทำเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยว ผมตรวจเช็คดูนะครับถ้ามันเสียอะไรผมก็เอาของรุ่นนี้นะครับไปใส่นะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ ดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับด้านข้างนี่นะครับ มันก็จะมีตัวปรับแบบนี้นะครับ รุ่นนี้มันจะมี AV ให้เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าทีวีเล็กแบบนี้นะครับทีวีสีมันจะมี AV ให้เรียบร้อยนะครับ AV กับ Audio นะครับใช้สาย RCA ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสว่างนะครับความเข้มนะครับแล้วก็สีนะครับตัวปรับ ต่อหูฟังนอกได้นะครับส่วนตัวนี้เป็น ปรับข้างบนนี่ ปรับความชัดนะครับความชัดของภาพไม่จำเป็นก็อย่าไปชอบปรับมันนะครับข้างล่างนี่ความสว่างนะครับอันนี้ปรับที่ flyback นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งว่า flyback มันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับดูไอ้ด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นเลื่อนสถานีเลื่อนสถานีก็เป็นระบบ RF นะครับอนาล็อกรุ่นโบราณนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ volume ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะเป็น ระบบอนาล็อกนะครับแบบ RF เดิมหรือว่าจะเป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลมันคู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ วิดีโอนะครับสีเหลืองสังเกตดูนะครับมันจะมีสีนะครับ สี ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันสีเหลืองกับสีขาวนะครับสีเหลืองให้จำไว้ว่าเป็นภาพนะครับส่วนสีขาว หรือบางทีจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับก็คือจะเป็นเสียงนะครับ ส่วนตัวนี้ต่อสายอากาศนอกก็คือระบบอนาล็อกเดิมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับ เสียบหม้อแปลงไฟนะครับขั้วเสียบหม้อแปลงนั่นเองนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ดูข้างในกันนะครับดูข้างในกัน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เปิดฝามาแล้วนะครับนี่นะครับฝา อันนี้เครื่องมันนะครับเครื่องภายในมันนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ flyback รุ่นนี้เบอร์ MC FB FBC นะครับ006นะครับ นี่นะครับเบอร์ flyback นะครับ ของรุ่นนี้ นี่นะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยว ผมทำความสะอาดนะครับล้างไอ้ตูดจอมันก่อนนะครับมาลองดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ย้ำบัตรกรีนะครับพวกนี้เพราะว่า พวก เก่าๆโบราณแบบนี้นะครับทีวีเก่าๆโบราณแบบนี้นะครับ ปริ้นมันจะมีหลวมมี อะไรพวกนี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับต้องไล่ย้ำบัตรกรีก่อนเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่ ตรวจเช็คดูนะครับแล้วก็มาเจอ flyback นะครับ flyback เสียนะครับเสีย อันนี้ของตัวนี้เดิมนะครับคราวนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ Family นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็คือ ของ Toyota นี่แหละครับทีนี้ flyback ตัวนี้มันเสียนะครับเสียเนี่ยของตัวนี้ผมเลยต้องถอด จาก ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นอะไหล่เนี่ยนะครับมาใส่นะครับฝาครอบมันด้วยเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพราะมัน ใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็เลยเอาอะไรมาแทนซะเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไฟแบกนะครับไฟแบกของเบอร์นี้นะครับ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะครับยี่ห้อ Family นะครับรุ่น 390N นะครับท่านผู้ชม ก็ไฟแบกมันจะเบอร์ MC นะครับเดี๋ยวผมบอกไว้เลยนะครับ MC FBC -006 นะครับ ก็คือไม่ต้องไปหาซื้อครับไม่มีนะครับไม่มีอาการเสียมันก็คือ ไฟแบกตัวนี้มันรั่วนะครับรั่วเนี่ยผมลองปะดูนะครับปะ นะครับใช้กาวเอพ็อกซี่นะครับปะดูแล้วก็ มันรั่วตรงนี้นะครับไฟแลบเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับแล้วก็สายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงหัวมันก็ มันเปื่อยหมดแล้วนะครับก็เลยดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาจากตัวโน้นนะครับ มาใส่ตัวนี้นะครับมาใส่ตัวนี้จริงๆสภาพพอกันนะแต่ผมอยากจะได้ตัวต้าไว้มากกว่านะครับ ผมก็เลยถอดจากตัวนี้ไปใส่ตัวโน้นนะครับราคานี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเสียตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนี่ย flyback นะครับเรียก flyback ตัว เป็นคาโทดนะครับตัวจ่ายไฟสูงของคาโทด ก็มันก็เหมือนทีวีตัวใหญ่ๆนั่นเองนั่นครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาทดสอบให้ดูเลยนะครับคราวนี้ผมก็จะให้ดูเฉพาะตัว Toyota ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลอง ต่อกับทีวีดูนะครับทีวีดิจิตอลปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันมีขั้ว AV อยู่แล้วนะครับสามารถต่อได้เลยครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมต่อกล่องนะครับกล่องทีวีดิจิตอลไปเข้าทีวีเล็กแล้วนะครับทีวีเล็กเนี่ยนะครับ6นิ้วเนี่ยนะครับของ Toyota นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วต่อหม้อแปลงแล้วนะครับหม้อแปลง เรียบร้อยนะครับเสาอากาศ ต่อเข้าเรียบร้อยนะครับสัญญาณอะไรทุกอย่างนะครับเปิดเลยครับ
จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งออกไป จากนั้นก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติม แล้วก็ไปพบว่าผู้ที่นำข้อสอบออกไป ก็คือนางคณิษฐาที่ตำรวจเขาจับมานี่แหละค่ะ อายุ 53 ปี เป็นนักวิชาการอิสระ ดีกรี เป็นถึงระดับปริญญาเอกนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัย แต่จากการตรวจสอบเนี่ยคณิษฐาเนี่ยเขาสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่คุมสอบ ก็เลยอาศัยจังหวะเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาเผลอพอเผลอปุ๊บก็ลักลอบนำข้อสอบ ราชการนะคะที่ต้องสอบในรายวิชานั้น
รอยป่า ร้อยดวงใจ เก็บเอาไว้ให้นานเท่านานจะคอย
เล่นปีกซ้ายไปเล่นปีก ต่ำคือเล่นหลายตำแหน่งนะครับวันยุคใหม่เขาบอกว่าไม่จำเป็นนะครับ นักเตะคนหนึ่งน้องแฟนเล่นตำแหน่งเดียวก็ได้นะครับเขายกตัวอย่างว่าคุณดูซาร่าสิ
ค่ะ
ซาร่ายืนปีกขวากับผมไม่ไปไหนเลยนะครับและไงและปีนี้คือพีคสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ทำลาย record นะครับตั้งหลาย record แล้วก็ เป็นฟอร์มที่ดีมากสุดในอาชีพของเขานะครับนี่เล่นตำแหน่งเดียวก็ได้นะ
อืม ค่ะ
แต่ชัดเจนทำได้ดีนะครับโอ้ไม่ใช่
ด้วยนะคะชุดพิธีกรนะคะจากโรสริน Official นะคะยาหยีค่ะบาย
เฮ้ยกำลังจะออกไปแล้วเออ เฮ้ยมั่นใจนะว่าที่นี่ปลอดภัย งั้นเดี๋ยว ไม่
อยากขอซื้อเลยนะ ย่างซื่อเลยเหรอ
ว่า ของเพลิงไหม้ในครั้งนี้อาจจะเกิดจากความประมาทของมนุษย์อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอามาเตือนกันนะคะ เรื่องของฟืนไฟ ทีนี้มาดูเรื่องของขโมยโจรกันบ้างนนทบุรีค่ะ
นี่ด้วย อันเนี้ย
อย่างมีนาเดี๋ยวพี่จะไปรวมเลยมีนิกกี้ เดือนมีนาเนี่ย
ผมตุลาเดี๋ยวไปหาก่อน
ไปหานะแล้วก็ทำแบบนี้น่ารักดีรอยยิ้มพี่ๆทีมงานนะ
หาคณะคนร่วมก่อน ใช่
เนี่ยใช้เป็น ตัวอย่างเป็นแม่แบบของไทยก็มีคณะกรรมการเงินการเงินใช่ไหมครับก็คล้ายๆกันโลกก็เอาแบบเนี้ยไป รัฐธนาคารเอา ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นธนาคารที่หนึ่งของโลก <laughs> ก็แสดง
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าตอนนี้มันใช้งานได้ดีแล้วนะครับก็รับได้ชัดเจนเลยนะครับเอาไว้ดู เวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับไปต่างจังหวัดนะครับสามารถพกพาได้นะครับเข้าป่าอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า ทีวีพวกนี้เรามีแค่กล่อง1อันนะครับกับแผงเล็กๆ1แผงนะครับกับไฟแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ12โวลต์นะครับเราก็สามารถที่ว่าดูทีวีได้แล้วนะครับอยู่ใน บางที ถ้าเราไปในสถานที่แคมปิ้งอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากจะดูหนังดูอะไรดูทีวีนะครับเราก็สามารถ ดูจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พกพานะครับสมัยก่อนมันจะฮิตมากนะครับเพราะว่ามันสะดวกปัจจุบันเขาก็ดูจากมือถือกันนะครับดู YouTube ดูอะไรกันแล้วนะครับ ก็คงหมดยุคไปแล้วนะครับตัวนี้แต่ว่า ถ้าเราจะมาใช้ประโยชน์มันก็ได้หลายอย่างนะครับออกมาต่อเล่นเกมนะครับออกมาทดลองดู ป้อนสัญญาณนะครับสัญญาณ RF สัญญาณ AV อะไรพวกนี้นะครับมันก็ แล้วแต่ว่า คนจะเอามา ให้เกิดประโยชน์ยังไงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับ ก็ เอาไว้ดูก็ได้นะครับดูถ้าเกิดเรามีที่แคบๆนะครับเราก็ใช้จอเล็กๆนะครับ ซึ่งมันก็ชัดเจนดีนะครับแล้วก็ไม่เกะกะนะครับ ส่วนของผมก็ เอาไว้ทดสอบนะครับทดสอบพวกเครื่องเล่นวิดีโอนะครับแล้วก็บางครั้งก็เล่นเกม Family Famicom อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามัน เก็บง่ายนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายมันสะดวกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าทีวียุคนี้ บางทีมันอาจจะเหมาะกับเครื่องเล่นในยุคโบราณบางอย่างนะครับอย่างเช่น เลเซอร์ดิสนะครับเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสเครื่องเล่นวิดีโอนะครับแล้วก็ ประเภท น่าจะเกมนะครับเกม Family Famicom นะครับประมาณนั้นคงเหมาะเพราะว่ามันเป็นยุคเดียวกันนะครับ ตัวนี้2ระบบยังใช้ได้อยู่นะครับระบบ RF นะครับแล้วก็ระบบ AV นะครับเดี๋ยวผมดู RF นี่นะครับ RF สมัยก่อนนะครับมันก็ต้องเลื่อนเนี่ยนะครับมีเข็มเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีเข็มเนี่ยนะครับเลื่อนไปเลื่อนไปอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีสัญญาณ RF นะครับเราไว้ทดสอบได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ เพราะมันยังใช้ได้อยู่อันนี้เป็น AV นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็ให้ดูกันว่า บางครั้งนะครับ ทีวีพวกนี้มันก็ยังเอากลับมาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเป็นจอแคโทดนะครับ ก็มันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับราคาก็ไม่สูงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ขายถูกๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะเสียนะครับเสียต้องซ่อมก่อนนะครับอย่างตัวนี้ก็เสียอย่างที่บอกนะครับเขาขายถูกเพราะมันเสียนะครับมันเสีย นะครับขายมาหลักร้อยแต่มันเสียนะครับอะไรก็ มันหายากนะครับถ้าผมไม่ได้ตัวอีกตัวนึงเป็นอะไรก็หาซื้อไม่ได้นะครับอะไรมันก็ แค่ตั้งโชว์แค่นั้นนะครับแต่คราวนี้พอดีได้อะไรมานะครับ ตอนแรกก็กังวลอยู่นะครับเพราะว่า มันอะไรตัว flyback ตัวที่บอกนะครับมัน ไม่มีขายนะครับไม่มีขายทีนี้ บังเอิญไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับมาดูมันเห็นมันเบอร์เดียวกันนะครับก็เลย เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้นะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็ใช้ได้นานเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับเป็นแนวนะครับเป็นแนว ก็หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
มันเยอะแยะอยู่แล้วเพียงแต่แค่จัดการจัดสรรให้มันเหมาะควรผมว่าอเมริกาก็จะดีขึ้น พออเมริกาดีขึ้นปั๊บมันก็กลายเป็นดีขึ้นหลายๆแห่งทั่วโลกไปพร้อมกันเพราะว่าอเมริกายังเป็นหลักของโลกอยู่